โนเบิล คอสเพอร์ ประเทศไทยจำกัด ผู้นำเข้าและตัวแทนจำหน่ายสินค้าแบรนด์ Russell Hobbs เครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือนระดับโลกจากประเทศอังกฤษ ที่ได้รับความนิยมจากผู้ใช้ทั่วโลกมากกว่า 66 ประเทศนะคะ จัดงานเปิดตัวหม้อทอดอเนกประสงค์แบบไร้น้ำมัน รุ่น Air Fryer 3.5 ลิตร Brooklyn Air Fryer 5 ลิตร และผลิตภัณฑ์เตรียมอาหารนะคะ Desire Matte Black Food Preparation พร้อมเดินหน้ารุกตลาดเครื่องครัวส่งท้ายไตรมาส กับกลยุทธ์นะคะ Collaboration Marketing ดึงเชฟจารึกศรีอรุณอาจารย์และเชฟดีกรีเหรียญทองระดับโลก มาร่วมงานภายใต้คอนเซปต์นะคะ เครื่องครัวยุคใหม่ผู้ช่วยคนสำคัญที่เชฟเลือก ไปเมื่อวันที่ 15 ธันวาคมที่ผ่านมา ณ ร้าน The Accidental Butcher เอกมัยซอย 10 นำโดยคุณอรดาวิทยาวิรานนท์นะคะ กรรมการผู้บริหารบริษัท โนเบิล คอสเพอร์ ประเทศไทยจำกัด นอกจากนั้นภายในงานนะคะยังได้จัดให้มีกิจกรรมการรังสรรค์เมนูสุดพิเศษด้วยวัตถุดิบคุณภาพชั้นยอด จากร้าน The Accidental Butcher นะคะช็อปเนื้อระดับพรีเมียม โดยเชฟจารึกศรีอรุณภายในงานนี้อีกด้วย
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ Noble Cosper นะคะ มาเปิดตัวผลิตภัณฑ์ ตัวใหม่หม้อทอดไร้น้ำมันของ Russell Hobbs นะคะ ซึ่งหม้อทอดไร้น้ำมันวันนี้เนี่ยมันมีทั้งหมด 2 รุ่นด้วยกันนะคะ รุ่น 5 ลิตร ชื่อรุ่น Brooklyn นะคะ รุ่นนี้จะมีความพิเศษก็คือว่าสามารถตั้งโปรแกรมอัตโนมัติได้ถึง 7 โปรแกรมนะคะ ไม่ว่าคุณจะต้องการทำเบเกอรี่ ต้องการจะทำ pork chop นะคะ เนื้อปลา หรือว่ากุ้ง หรือก็เป็นอาหารอย่างเช่นสเต็กนะคะ หรือการทอดทั่วไปเนี่ย เราจะมีโปรแกรมอัตโนมัติ ซึ่งคุณไม่ต้องคำนวณเรื่องเวลาและอุณหภูมินะคะ เป็นระบบดิจิตอลด้วย ส่วนอีกรุ่นหนึ่งคือ 3.5 ลิตรอะค่ะ ก็จะเป็นกลุ่มแบบอนาล็อกสำหรับคนที่ต้องการเซตอุณหภูมิและเวลาด้วยตัวเองนะคะสองรุ่นนี้ตอนนี้มีจำหน่ายในห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปแล้วนะคะ แล้วก็ใน channel ออนไลน์ทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada หรือ จะเป็นเว็บของ Noble Cosper เองก็มีนะคะ ราคาเต็มนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ หม้อใหญ่นะคะ 8,500 แล้วก็หม้อเล็ก 6,900 บาทนะคะ แต่ว่าเรามีโปรโมชั่น ซึ่งลองไปเช็คในช่องทางที่คุณต้องการซื้อได้เลยค่ะ ค่ะ ก็คือว่าแบรนด์ของเราเดี๋ยว ของเราเนี่ยนะคะเป็นแบรนด์จากอังกฤษนะคะ ซึ่งเราจะรับประกันเรื่องคุณภาพได้ดีนะคะ คือสินค้าเรารับประกันคุณภาพ 2 ปี แล้วก็เป็นรุ่นเดียวที่เราใช้กับที่ยุโรปนะคะ แล้วก็คือว่าเป็นแบรนด์ที่จำหน่ายทั่วโลกด้วย เราก็ค่อนข้างมั่นใจในเรื่องคุณภาพ แล้วก็เรื่องดีไซน์ของเรานะคะ เพราะว่าแบรนด์ Russell Hobbs เนี่ยเราจะเน้นเรื่องความสวยงาม เพื่อทำให้ห้องครัวของคุณดูสวยขึ้นนะคะ หลังจากมีผลิตภัณฑ์ของเราวางค่ะเริ่มจำหน่ายเมื่อประมาณปลายเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็คิดว่ามีวางจำหน่ายไว้ทั่ว ประเทศแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้างบอกห้างเซ็นทรัลนะคะโรบินสันเดอะมอลล์กรุ๊ปนะคะพารากอนเอ็มโพเรียม Power Buy นะคะ แล้วก็ Home Pro ค่ะ แล้วก็ยังมีช่องทางในออนไลน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada Tops Value นะคะ VMall แล้วก็ ช่องทางของ Noble Cosper ค่ะ ยอดจำหน่ายคือจะบอกว่าเราค่อนข้างโชคดีนิดนึงนะคะ ว่าปีนี้ทุกคนจะโดนเรื่องโควิดกันนะคะ แต่ว่าพอดีเราขายพวกเครื่องครัวคนอยู่บ้านมากขึ้น ต้องการทำอาหารทานเองมากขึ้นนะคะ ก็เลยทำให้จำหน่ายได้ดีเป็นพิเศษ โดยเฉพาะตัวหม้อทอด กลายเป็นสินค้าที่ทุกคนต้องการมีไว้ติดบ้าน เพราะว่ามันสะดวกกว่าการที่เราตั้งกระทะหรือทอดเอง มันไม่กระเด็นนะคะ แล้วมันก็รีดน้ำมันออกด้วย ก็คือทำให้สุขภาพดี ได้รับประทานอาหารที่อร่อยก็เลยเป็นที่ถูกใจคนไทยค่ะ ค่ะก็คือว่าตอนที่ล็อกดาวน์นะคะ เราก็เห็นว่าการจำหน่ายหม้อทอดของเราอ่ะดีมากเลยทำให้แบบยอดขายออนไลน์เราโตขึ้น 5 เท่านะคะ เราก็คิดว่าในปลายปีนี้ถ้าเกิดว่าเรามี 2 ตัวนี้ออกมาเนี่ยเราก็คาดว่ายอดขายเราน่าจะโตขึ้นอย่างน้อย 20% นะคะแล้วก็ช่วยทำให้ ลูกค้าสามารถซื้อเป็นของขวัญปีใหม่ให้ได้ด้วย เพราะว่าอยู่ในช่วงใกล้เทศกาลพอดีนะคะ ช่วงนี้ก็มีค่ะ ก็คิดว่ามีประมาณสัก 30% แล้วก็อาจจะมี on top ของตามช่องทางต่างๆนะคะ ซึ่งก็คิดว่าเราอยากให้คนไทยได้ใช้ของดีในราคาที่จับต้องได้ไม่แพงเกินไปนะคะ ค่ะ ก็ทุกวันนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าท่าน ยังคิดไม่ออกว่าจะซื้อเครื่องครัวอะไรประดับบ้านนะคะ ก็ ขอฝากตัว Russell Hobbs นะคะ รุ่น Brooklyn 5 ลิตรนะคะ แล้วก็ตัว Russell Hobbs 3.5 ลิตร ไว้กับทุกท่านด้วยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
คุณผู้ชมเตรียมพบกับหม้อทอดอเนกประสงค์แบบไร้น้ำมันทั้ง 2 รุ่นนะคะแล้วก็อุปกรณ์เครื่องครัวจาก Russell Hobbs ได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำและบนช่องทางนะคะ Omni Channel หรือจะดูรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะได้ที่เว็บไซต์ของ noblecosper.com ได้เลยนะคะ